สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 16 ลบ2 ลบ4เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 37 ลบ1 ลบ2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 59 ลบ3 ลบ2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 72 ลบ2บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 95 ลบ2 ลบ2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 26 ลบ2 ลบ3เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 48 ลบ2 ลบ2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 66 ลบ2บวก5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 89 ลบ30 ลบ20เขียนตอบค่ะ ข้อที่ 10 58 ลบ30 ลบ20เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่ 1 ตอบ 10 ข้อที่ 2 ตอบ 34 ข้อที่ 3 ตอบ 54 ข้อที่ 4 ตอบ 78 ข้อที่ 5 ตอบ 91 ข้อที่ 6 ตอบ 21 ข้อที่ 7 ตอบ 44 ข้อที่ 8 ตอบ 69 ข้อที่ 9 ตอบ 39 ข้อที่ 10 ตอบ 8
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด 10 ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ